สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งไทยทั้งลาว เหนือใต้อีสาน ต่างประเทศกับยุโรปเอเชียค่ะพี่น้องค่ะครูเอริสขอกราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเก็บฮวงข้าวค่ะพี่น้องนี่ฮวงข้าวฮวงข้าวมาเก็บฮวงข้าวคือเกี่ยวข้าวออกแล้วพี่น้องค่ะ เกี่ยวข้าวออกแล้ว ฮวงข้าวเต็มอยู่นี่ค่ะ ฮวงข้าวเต็มอยู่ เพิ่นเอาบ่เบิดค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะ รวงข้าวนี่แม่ นี่แม่พี่น้อง รวงข้าวเพิ่นเอาบ่เบิดจังสิค่ะ ชาวไร่หูย เพิ่นเอาบ่เบิดพี่น้อง ฮวงข้าวฮวงข้าว นี่ค่ะ ได้หลายแล้วพี่น้องค่ะได้หลายแล้ว เพิ่นเอาบ่เบิด คุณน่ะค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย มาเก็บรวงข้าวเด้อพี่น้อง งามงาม ท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนางามอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งไก่ทั้งไก่เด้อจ้าทั้งพี่น้องมีบ่ฮวงข้าวอ่ะอันนี้ข้าวมันเพีย มาเก็บฮวงข้าว เพื่อได้เล็กได้น้อยเอาไปให้นกค่ะพี่น้อง เอาไปให้นกเกี่ยวข้าวออกแล้ว เกี่ยวข้าวออกแล้วค่ะพี่น้อง โคกหนองนาเกี่ยวข้าวออกแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เกี่ยวข้าวออกแล้ว โอ้ยสะสะอ่อนเนาะพี่น้องค่ะธรรมชาติก็งามคือเก่าอันนี้กลางแดดไม่ได้ใส่หมวกเด้อพี่น้อง ไม่ได้ใส่หมวกเลย พี่น้องค่ะไม่ได้ใส่หมวกเลยเด้อนี่มาเก็บฮวงข้าวเพียได้บักหลาย ได้บักหลายนึงฮวงข้าวพี่น้องค่ะนี่ ฮวงข้าว ได้หลายเด้พี่น้องฮวงข้าวเพีย น้องเห็นบ่ ได้ฮวงข้าวเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องค่ะมาเก็บน้ำกันนะทางใดมีบ่ทางบ้านพี่น้องมีบ่หรือเพื่อนอาจสิบ่เคยเห็นเนาะค่ะการ สมัยก่อนนี่ครูเอลิสเคยเก็บฮวงข้าวเด้สมัยนี้ก็เคยมาลองเก็บก็ได้คือเก่าสมัยก่อนเคยเก็บได้คู่นึงแล้วก็ไปขายสมัยนั้นโอ้ยเนาะพี่น้องค่ะยุคเก้าสิบ ยุคเก้าสิบเราต้องเคยไปเก็บฮวงข้าวเนาะพี่น้อง ต้องเคยไปเก็บฮวงข้าวเนาะค่ะทุกคู่ทุกคนค่ะ บางคนก็บ่เคยไปดอก ครูเอลิสเคยไปเด้อเว้าแล้ว เว้าแล้วบ่อยากเว้าเนาะพี่น้องมันเป็นดราม่าเราไม่พูดดีกว่าเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็บ่มีเงินเนาะได้เงินไปโรงเรียนเทละห้าสิบเทละสลึงคอยบืนเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะยามเพิ่นเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไปเก็บฮวงข้าวเนาะนำลานบัดนี้นำลาน นำลานกับพ่อก็เอาขี้ควายเฮ็ดเนาะพี่น้องเอาขี้ควายเฮ็ดลานปูลานเอาขี้ควายเฮ็ดลานบ่ง่ายคือสมัยนี้ขี้ควายเฮ็ดลานแล้วก็ไปตีข้าวเอาข้าวไปตีไปขายเบิ่งงานงิ้วเนาะพี่น้องค่ะเบิ่งงานงิ้วงานไหมเนาะค่ะอุ้ยสะอ่อนสวัสดีจ้า